สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2566 หรือ 2023 นั่นเองนะคะก็ขออนุญาตชี้แจงก่อนนะคะว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมนะคะ เรียกว่า general reading นะคะฉะนั้นคนที่มาดูกิ่งฟ้าคือมากมายนะคะ ฉะนั้นมันไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้นะคะ กิ่งฟ้าเชื่อว่าอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับคนที่มาดูคลิปของกิ่งฟ้า แต่ที่สำคัญได้รับพลังงานด้านบวกแน่นอน แล้วก็อาจจะได้guideline ได้แนวทางในการดำเนินชีวิตไม่มากก็น้อยกลับไปนะคะ แต่สิ่งทุกอย่างเหล่านี้ขอให้ดูและเกิดสติและปัญญานะคะ อย่านำไปงมงายนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปดูส่วนตัวกับใครก็ตามแต่นะคะ หรือมาดู general reading แบบนี้แบบกิ่งฟ้านะ ตัวกิ่งฟ้าขออนุญาตชี้แจงอีกหนึ่งเรื่องก็คือกิ่งฟ้าไม่ได้รับดูดวงส่วนตัวมาร่วม 5-6 ปีแล้วคือนานมากๆแล้วนะคะ มีคนถามมาหากิ่งฟ้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ต้องขอบคุณที่ให้ความสนใจแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้ารู้สึกว่ามีความสุขในการทำ general reading แบบนี้ แล้วก็ส่งพลังงานด้านบวกให้กับทุกท่านนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ไปดูดวงรายปีนะคะ ทั้งหมด มีทั้งหมด 24 คลิปเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้ง 12 ราศีแล้วก็ 12 นักษัตริย์คือตั้งใจทำให้กับแฟนช่องมากๆเลยนะคะ เป็นดวงรายปีเลย ดูแบบเป็นแนวทางได้กิ่งฟ้าแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างเรียบร้อยนะคะ แต่ดวงรายเดือนแบบนี้มีต่อไปแน่นอนนะคะ ส่วนท่านใดอยากดูพวก pick a card pick a stone ในแบบฉบับของกิ่งฟ้า จะมีแบบไม่เห็นหน้าก็คือจะเห็นพี่หินคือหินมงคลเป็นตัวเลือกเนาะแล้วก็ Lucky Charm Stone ต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้านะคะ แล้วก็รวมถึงเห็นหน้ากิ่งฟ้าจะเป็น KFS Extra นะคะ ก็แปะ playlist เอาไว้ด้านล่างเรียบร้อยอย่างครบถ้วนนะคะใต้ description เลยนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ กิ่งฟ้าคิดว่าเราไปเริ่มรับฟังรับชมดวงรายเดือนของคุณกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2566 ค่ะ เรามาเริ่มทำนายโดยภาพรวมทำนายจากไพ่พิฆเนศไพ่ทาโรต์แล้วก็อาจจะเสริมไพ่ออราเคิลไทยเล็กน้อยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ราศีเมษนะคะrelaxation นะขึ้นมาก็ให้พักผ่อนเลย <laughs> joy ความสุขขึ้นมานะคะ King of Pentacles, Three of Cups, Ace of Swords, Two of Cups, King of Cups, Happy Squirrel, Justice, Eight of Pentacles, The Sun, Queen of Swords, Six of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Six of Cups พลังงานเป็นยังไงบ้างราศีเมษโอ้ไพ่ขึ้นเอาจริงๆนะขึ้นดีมากเลยนะเนี่ย เป็นดวงชะตาที่โอเคนะในเดือนนี้สำหรับคุณมากๆเลยนะคะอันดับแรกนะคะสิ่งที่เขาจะบอกคือช่วงนี้อาจจะแปลว่ามีอะไรต้องทำเยอะมากจนกระทั่งไม่มีเวลาพักผ่อนมากกว่าแต่อาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะสบายๆชิลๆมันเป็นได้2กรณีเนาะแต่จริงๆโดยภาพรวมมันเหมือนกับว่าโดยภาพรวมมันคือดีไง แต่กิ่งฟ้าบอกเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงนะคะยามลงอย่าท้อนะคะสิ่งเหล่านี้มันก็อยู่ที่ตัวคุณเองด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดช่วงนี้คุณเองอาจจะพบในสิ่งที่เรียกว่าเป็นเรื่องราวดีๆมีโอกาสได้รับข่าวดีค่ะในด้านต่างๆนะคะรวมถึงบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานมงคลหรือเราเองอาจจะมีงานมงคลก็ได้หรืออาจจะเป็นงานที่เรียกว่า เป็นงานที่แสดงความยินดีอะหรือว่าเป็นงานเลี้ยงอะไรบางอย่างที่เป็นงานที่มีความสุขอะค่ะหรือบางท่านอาจจะแปลว่าได้พบปะผู้คนมากมายมากขึ้นกว่าเดิมได้พบเจอคนมากมายหรือได้รู้จักคนเพิ่มได้ connection เพิ่มนะคะบางท่านอาจจะมีงานเพิ่มเติมก็ได้หรือว่ามีอาชีพเสริมเพิ่มเข้ามาก็เป็นได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่โดยภาพรวมมันเหมือนกับว่ามีโอกาสเจอความสำเร็จพบเจอความสำเร็จพบเจอความสุขโอ้พลังงานขึ้นดีนะแต่มันอาจจะมีบางเรื่องต้องเรียกว่าแต่นะมีบางเรื่องว่าอาจจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคให้ได้นะคะแต่คุณก็สามารถผ่านได้แหละแต่มันอาจจะ ปาดเหงื่อนิดนึงเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนต้องมีเรื่องท้าทายไม่นั้นชีวิตจะไม่มีสีสันให้มองเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็รวมถึงคุณเองอาจจะมีเงินเข้ามาพอที่จะเอาไปบริจาคด้วยซ้ำเหมือนกับว่ามีเข้ามามากพอที่จะไปแบ่งปันให้กับผู้อื่นนะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยดวงของคุณก็โดดเด่นในเรื่องการเงินด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกเพิ่มเติมกันดีกว่าเนาะโดยภาพรวมขึ้นโอเคนะเป็นทิศทางที่ดีเป็นทิศทางที่ดีโดยเฉพาะเรื่องกับสิ่งพวกความยุติธรรมค่ะคือเหมือนกับว่า ถ้าที่ผ่านมาคุณตั้งใจทำมาหากินรางวัลชีวิตที่คุณแบบตั้งใจทำมาหากินน่ะคุณจะได้ตอบแทนในเดือนนี้เยอะเป็นต้นไปดีมากๆนะคะมันเหมือนกับว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับเรานั่นคือข่าวดีนะแล้วก็รวมถึงอะไรที่ เหมือนเป็นสิ่งที่มันไม่ดีหรือที่ผ่านมาคุณไม่ได้รับความยุติธรรมตอนนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมและหรือว่ามีคนเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำแต่ถ้าเราทำไม่ดีกับใครก็เข้าตัวนะแค่บอกแค่นี้นะทำดีก็เช่นนั้นทำไม่ดีก็เช่นนั้นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูนะคะการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Knight of Swords นะQueen of Cups แล้วก็ Nine of Cups The Empress Happy เหมือน Happy Family เลยเนาะจะบอกว่า Ten of Cups นะคะก็คือพลังงานของคุณในเรื่องการทำงานนะคะคือช่วงนี้คุณได้รับการสนับสนุนจากคนมากมายจริงๆแต่การงานของคุณเนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณต้องฝ่าฟันนะคะฝ่าฟันในช่วงระยะเวลาต้นเดือนเท่านั้นเองช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะมันอาจจะมีบางเรื่องที่เรารู้สึกกดดันตัวเองหรือว่าคนอื่นกดดันหรือเรากดดันตัวเองก็ได้นะคะแต่กิ่งฟ้าก็บอกเสมอว่าทำเท่าที่เราไหวแต่ทำให้เต็มที่เราจะได้ไม่มาเสียใจทีหลังไม่ว่าผลจะออกมาดีไม่ดีแต่เราถือว่าฉันตั้งใจทำเต็มที่แล้วถือว่าฉันสุดความสามารถแล้วเราจะไม่รู้สึกเสียใจทีหลังแต่กิ่งฟ้าว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จนะเพราะใบสุดท้ายมันขึ้นคำว่าคุณ happy กับสิ่งที่คุณทำคุณเหมือนได้บรรลุเป้าหมายได้เจอความสำเร็จหรือว่า มีข่าวดีที่แบบเป็นผลตอบรับที่กลับมาเป็น feedback ที่ดีที่จริงกิ่งฟ้าจะพูดแต่แรกคือเป็น feedback ที่ดีกลับมานะคะรวมถึงคุณเองอาจจะได้แรงสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงาน หรือว่าแม้กระทั่งลูกน้องหรือแม้กระทั่งเจ้านายเป็นได้หมดเลยคือเอาเป็นว่าการงานของคุณดีมากเลยนะช่วงนี้คือบางคนอาจจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ตำแหน่งดีขึ้นหรือว่างานของคุณไม่ว่าอะไรก็เข้ามาเนี่ยคุณสามารถแก้ไขได้มันอาจจะมีปัญหาที่เราต้องไปแก้ไขให้คนอื่นหรือของตัวเราเองนะคะแต่สุดท้ายแล้วปัญหาตรงนี้มันจะคลี่คลายจากตัวเราเองจากความสามารถของคุณคุณทำได้แน่นอนนะคะแล้วก็ถ้าใครจะคิดทำอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มนะคะทำได้แต่บางคนอาจจะแปลว่าหนึ่งอาชีพของคุณทำหลากหลายอย่างอยู่แล้วอะค่ะเป็นพวก multitasking อยู่แล้วอะก็โอเคแต่ถ้าบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากหาอะไรเพิ่มเติมเพื่อต่อยอดในชีวิตหรือว่ามันจะได้ไม่เบื่อสามารถหาทำได้นะคะหาทำในสิ่งที่ดีได้นะคะ แล้วก็มีอะไรต้องบอกอีกไหมในเรื่องการทำงานนะคะไพ่ขึ้นกำเนิดฉะนั้นมันแปลว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาจริงๆด้วยอาจจะโปรเจกต์ใหม่ทำงานที่ใหม่ก็เป็นได้นะหรือว่าได้ตำแหน่งใหม่เปลี่ยนย้ายสาขาย้ายแผนกเป็นได้หมดเป็นการกำเนิดคือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีแล้วก็รวมถึงไพ่ขึ้นคำว่าช่วงเวลาสำคัญ คือช่วงนี้มันเหมือนกับว่า คุณอาจจะได้รับงานมอบหมายที่สำคัญแล้วคุณทำได้ซะด้วยแล้วไพ่ขึ้นใจบุญเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีคนช่วยเหลือคุณจริงๆนะคะแล้วก็คุณเองอาจจะแบบเป็นตัวสำคัญงานเป็นตัวหลักในการดำเนินการงานต่างๆแล้วก็ทำได้อย่างราบรื่นราบเรียบมากๆไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่มันแวบเข้ามาในความคิดของกิ่งฟ้าคืออย่าให้ใครเอาเปรียบคุณได้นะคะอะไรที่รู้สึกว่ามันโดนเอาเปรียบเลยต้องพูดตรงๆแต่ใช้สติและใช้เหตุผลในการพูดนะคะถ้ารู้สึกว่ากำลังโดนเอาเปรียบอยู่อย่าให้ใครมาทำคุณได้นะ ถ้าแบบ มันสามารถที่จะไฟเพื่อตัวเราเองนะคะมันก็จะดีถัดไปนะคะสำหรับในเรื่องการเรียนมันเหมือนเป็นการแข่งขันแล้วเป็นการเลือกอยู่นะคะขึ้นชัดมากคือแข่งขันเลือกแล้วก็เหมือนบางคนอาจจะมีการเดินทางในแบบเรียนที่คนละจังหวัดกับที่คุณอาศัยอยู่หรือว่าไปเรียนต่างประเทศก็ได้นะคะความสำเร็จมันเกิดขึ้นค่ะแต่มันช้าหน่อยนะคะฉะนั้นในเรื่องการเรียนตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเองอาจจะต้องแข่งอย่างที่กิ่งฟ้าพูดนะแต่ถ้าที่ผ่านมาเราตั้งใจเราอ่านหนังสือเยอะเราขยันหมั่นเพียรหรือเรียนเพิ่มหรือว่าติวกับเพื่อนเพิ่มหรืออ่านหนังสือเยอะเป็นทุนเดิมคืออ่านมากกว่าคนอื่นเขาพยายามมากกว่าคนอื่นเขา กิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสสำเร็จนะคะ แต่มันใช้เวลานิดหนึ่งเนี่ยไพ่ขึ้นสำเร็จช้าแต่มั่นคงประมาณนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงอย่าขี้เกียจแค่นั้นเลยจบเลยนะคะ ช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามีอะไรที่ต้องทำมากมายเนาะเรื่องการเรียนอ่ะ บางคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะมันก็เลยแบบว่าต้องแบ่งแยกเวลาให้ดีก็เป็นได้ สำหรับในเรื่องการเงิน The Emperor ขึ้นมา The Strength ขึ้นมาโอเค The Death ขึ้นมา Three of Swords ขึ้นมา คือการเงินจริงๆอ่ะมันขึ้นโอเคตั้งแต่ต้นแหละ ขึ้นตั้งแต่พลังงานโดยภาพรวมมันขึ้นดีนะคะ แต่ถ้าจะหมดเงินไปช่วงนี้น่าจะหมดเงินไปกับเรื่องพวก มันเหมือนเป็นเรื่องสุขภาพ หรืออันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะอย่าไปเครียดงานสีดำหรือว่ามีการสูญเสียอะไรบางอย่าง คือมันเหมือนก็หมดไปกับสิ่งที่จำเป็น แต่บางคนอาจจะหมดไปกับเรื่องการที่บางคนอาจจะไปต่างที่ต่างถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหมดไปกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องเสียมันไปเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นนะคะ แต่หนึ่งอย่างเขาขึ้นเตือนชัดนะ อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์บางคนบอกอาจารย์คะ หนูก็ไม่ได้มีเยอะให้คนหยิบถ้ามองในแง่ดีคือมันดีโอเคไหม <laughs> ไม่ต้องให้ใครหยิบยืมตังค์จะไม่ต้องมีปัญหากับใคร คือถ้าสมมติว่าเราจะใจอ่อนใจบุญใจแบบใจที่แบบอยากจะให้ผู้อื่นโดยที่เรารู้สึกไม่เดือดร้อน จะให้เขาก็ให้เขาไป แต่ต้องไม่เดือดร้อนไง แต่ถ้ารู้สึกว่า ให้แล้วเราคาดหวังที่จะได้คืนอ่ะอย่าให้ เพราะว่ามันอาจจะเหมือนทำประหนึ่งทำบุญอ่ะช่วงนี้เอาพูดตรงๆนะคะ อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ถ้าคุณเองจะทำอะไรร่วมกับใครก็ต้องเซ็นแบบให้มันเป็นสัญญาและอักษรที่ถูกต้องกับตามกฎหมายจะได้ไม่มีการคดโกงเกิดขึ้น อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร อย่าไว้ใจพี่มิตรนะคะ พี่มิจฉาชีพนะคะ จะกดลิงก์กดอะไรระวังดีๆ หรือว่าจะสั่งของอะไรไปก็ดูแหล่งที่ไว้ใจได้ไม่ใช่ว่าสั่งของไปแล้วเขาโกงเราคือไม่ส่งของหรือส่งของปลอมมาให้กับเรานะคะ คือเอาเป็นว่าอย่าให้ใครมาหลอกเราได้ในช่วงนี้ คือเงินเข้ามาดีแหละจะหมดไปกับสิ่งที่รู้สึกว่าเราเองแบบไม่น่าเสียไปเลย แต่คือไม่น่าเสียไปเลย คือมันทั้งมีสิ่งที่จำเป็น แล้วก็รู้สึกว่าไม่ควรที่จะเสียไปให้กับคนที่เป็นพี่มิตรนะคะ แค่นั้นเลย แต่ถ้าเสียไปกับสิ่งที่จำเป็น กิ่งฟ้าก็มองว่ามันก็จำเป็นต้องเสียไป ถ้าในกรณีบางคนเสียไปกับการ renovate ร้าน renovate แบบที่พักอาศัย คืออาจจะเป็นการตกแต่งนู่นนี่นั่นก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ เพราะว่าโอเค หรือว่าหมดไปกับการซ่อมนู่นซ่อมนี่ มันเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีอีนู่นพังอีนี่เสีย ก็เลยบอกหาเงินได้เยอะ แต่อาจจะมาโปะกับการที่เราจะซ่อมของพังปรักหักพังอะไรต่างๆ ก็เป็นได้ แต่พูดตรงๆเงินของคุณไม่เดือดร้อนเลย มันมีมาเรื่อยๆ เพราะงานประกบข้างเนี่ยเงินของคุณอ่ะมันมีคำว่ามีความมั่นคงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ถือว่าโอเค หรือบางคนอาจจะแปลว่าลืมตาอ้าปากได้ เงินของคุณโอเคขึ้นสำหรับคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้าง คนโสดสนิทช่วงนี้ คุณเอง อยากมีใครหรือเปล่าล่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะ เพราะลึกๆแล้วอ่ะเหมือนปิดกั้นตัวเอง หรือว่าขี้เกียจคุย หรือรู้สึกว่าฉันยังไม่อยากโฟกัสอะไรเท่าไหร่ หรือตรงนี้หมดไฟ <laughs> ไพ่ขึ้นบอกเติมไฟนิดนึงแต่จริงๆลึกๆมันเหมือนกับว่ามันยังมีการปิดกั้นตัวเองหรือว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอใครมากมายนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นว่าตัวเราเองอาจจะรู้สึกว่ายังมีอะไรบางอย่างอยู่ในใจหรือเราเองอาจจะยังไม่ได้มีเวลามากพอที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามาแล้วพลังงานก็ยังขึ้นว่าช่วงนี้ถ้าจะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ถูกตาต้องใจหรือถ้าพูดบ้านๆเลยคือเจ้ากรรมนายเวรต้องระวังนะตรงจุดนี้บางคนอ้าวอาจารย์คะมันไม่ดีสิคะถ้าเจ้ากรรมนายเวรฉะนั้นช่วงนี้เลยบอกว่าเขาขึ้นเตือนเนี่ยไพ่ขึ้นแบบ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะไพ่อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงคือเอาเป็นว่ามันเหมือนช่วงนี้จะมีเหมือนคล้ายๆประหนึ่งว่าคนที่มันไม่พึงประสงค์เข้ามาเป็นคนที่ยังไม่ควรเข้ามาในชีวิตของเราเลยบอกว่าอยู่โสดไปก่อนโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนไปก่อนช่วงนี้เงินงานเงินของคุณดีหมดเลยแต่ถามว่ามันจะมีเข้ามาไหมมันมี choice เข้ามาแต่เป็น choice ที่ยังไม่โอเคเลยนะคะฉะนั้นช่วงนี้เลยบอกอาจจะแปลว่าโปรไฟล์เราสูงเราดูดีมีชาติตระกูล <laughs> เราเล่นค่ะอันนี้ไม่อยากให้หลงระเริงนะแต่อาจจะแปลว่ายังมีคนที่แบบมันสีไม่เสมอกับคุณเข้ามาจริงๆยังไม่ถึงเวลาที่จะมีใครนะคะแต่อย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะมันแค่เดือนนี้เท่านั้นเองแหละที่แบบอย่าเพิ่งมีใครนะคะโสดไปก่อนนะคะโสดแล้วอาจจะรวยก็ได้นะจ๊ะสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนถ้าคนที่มันไม่ใช่จะมีเหตุออกไปถ้าคนที่ใช่มันจะได้ไปต่อเนี่ยมันขึ้นชัดมากเลยว่ามันเหมือนอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนแล้วคนนึงอาจจะจากไปหรืออาจจะมีหลายๆคนที่จากไปแต่คนคนนึงอาจจะเข้ามาในชีวิตของเราทำให้เราเห็นในยามที่เราทุกข์ร้อนคนคนนี้ยังอยู่เคียงข้างเรามันจะเหมือนมีการตัดช้อยออกไปค่ะหรือเป็นยังรักที่เลือกน่าจะเป็นการเลือกที่ถูกคนในอนาคตนี้ด้วยนะคะมันจะชัดเจนไหมมันจะชัดเจนกับคนที่เขาดีกับเรามันจะเห็นชัดเลยว่ายามที่เรามีปัญหาทุกข์ร้อนหรือเราต้องการใครสักคนหนึ่งที่พูดคุยให้คำปรึกษาคนคนนั้นจะเด่นออกมาค่ะในช่วงนี้นะคะเขาพูดแบบนี้ขึ้นมา ก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆนะคนไม่ดีก็ขอให้เม็ดชิวๆออกไปเลยนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยนิดนึงหรืออาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ต้องห่างกันสักพักหรือเปล่าหรืออาจจะแปลว่าอยู่ไกลกันนะคะบางคนอาจจะทำงานต่างที่ต่างถิ่นอะไรเงี้ยนะคะช่วงนี้ระวังนิดนึงแล้วกัน คือต้องบอกตรงนะถ้าโดยเฉพาะถ้าที่ผ่านมามันมีเรื่องชู้สาว คือถ้ามันตังหงิดตังหงิดกันอยู่แล้วอะมันอาจจะมีจบการจบไปเลยนะคือตอนนี้ คนที่มีแฟนอะต้องพยายามจับมือกันให้แน่นๆไม่ใช่ว่าทุกคู่จะมีปัญหาถึงขั้นเลิกลานะแต่บางคู่อะถ้ามันไปต่อกันไม่ได้จริงๆมันจะมีการจบความสัมพันธ์ลงนะคะซึ่งกิ่งฟ้าไม่อยากพูดคำนี้เพราะอันนี้ทำนายกว้างนะคะแต่ขอให้คุณเองอะกลับไปมองคู่ของคุณแฟนของคุณถ้าคุณรักกันจริงก็แค่จับมือให้แน่นพอแล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจคำทำนายที่กิ่งฟ้าพูดแต่ถ้าบางคนที่มันมีความล่อแร่มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วช่วงนี้ถ้าคุณไม่รักกันจริงๆอ่ะมันก็จะมีเหตุออกจากกันไปค่อนข้างสูงมากๆแล้วมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างเดินคนละเส้นทางนะคะแล้วไพ่ขึ้นอโหสิกรรมเห็นไหมจบกันเลยถ้ามันไม่ใช่จริงๆนะคะมันจะมีโอกาสถึงขั้นเลิกลาแล้วจบกันไปนะคะฉะนั้นเลยบอกจับมือกันให้แน่นพอผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปให้ได้ถ้าผ่านเดือนนี้ไปได้ทุกๆเดือนก็จะผ่านไปได้ตลอดรอดฝั่งแน่นอนสำหรับคนที่แต่งงานแล้วขอเปิดใบเดียวเพราะไพ่ขึ้นมั่นคงในเรื่องความรักคนที่แต่งงานแล้วนะคะดีมากๆนะคะดีมากสำหรับเรื่องสุขภาพระวังเรื่องพวก ความเครียดความวิตกจริตนะคะแล้วก็ระวังในกรณีคุณผู้หญิงไปตรวจภายในนิดนึง หรืออันนี้พูดตรงๆเนาะเราโตๆกันแล้วถ้าใครมีเพศสัมพันธ์ โดยที่ไม่ป้องกันหรือไม่รักษาความสะอาดไม่รักษาความสะอาดนะ มันอาจจะมีโรคอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามาต้องระวังตรงจุดนี้มากๆนะคะแล้วก็โรคอะไรที่มันอยู่ภายในที่เราอาจจะมองไม่เห็นหรือเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะมันเหมือนเป็นโรคที่ต้องใช้ตังค์เยอะซึ่งกิ่งฟ้าไม่อยากบอกเลยว่าเอ้ยมันจะเกิดขึ้นกับเรามันไม่ใช่นี่ทำนายกว้างเนาะดูเป็นแนวทางพอแค่ว่าให้ระวังนิดนึงแล้วก็ระวังนะคะในเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องพวกออฟฟิศซินโดรมระวังโรคเก่าจะกลับคืนมาในเชิงคำว่าโรคพฤติกรรมนะคะอย่างเช่นเรารู้สึกว่าเราเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเราอาจจะไปเจอฝุ่นเจอ PM อะไรพวกนี้มันก็เลยกลับมาอีกรอบหนึ่งมันอาจจะเกิดจากบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบมันมาแรงกระตุ้นให้เราเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งฉะนั้นพยายามรักษาสุขภาพกิ่งฟ้าขอให้อวยพรให้คุณสุขภาพแข็งแรงมากๆทั้งกายและใจนะคะเพราะว่าบางทีรู้สึกว่าจิตใจของคุณอ่ะมันมีความเบื่อต้องนั่งสมาธิสวดมนต์บ้างหรือว่าหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิมันจะช่วยได้เยอะ อ่ะเรามาดูเรื่องการทำบุญนิดนึงนะคะต้องขออภัยเสียงพลุแล้วก็เสียงน้องหมาตอนนี้วุ่นวายมากอัดตอนเวลาที่เขาจุดพลุกันแล้วก็ <laughs> จุดกันบ่อยเหลือเกินนะคะเสียงมันจะเข้ามาในกล้องนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะนี้ห้ามไม่ได้เลยนะก็สำหรับเรื่องการทำบุญนะคะกิ่งฟ้าก็จะบอกเสมอว่าให้ทำบุญกับคนที่มีพระคุณคนที่อาจจะเป็นคนที่ดีกับเราเรียกว่าอย่าลืมบุญคุณคนมีความกตัญญูกับคนที่ดีกับเราไม่ว่าเขาเป็นใครก็ตามแต่นะคะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเราทำเท่าที่เราไหวนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำกับอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นตามที่กิ่งฟ้าบอกนะคะแต่แค่ว่าในเดือนนี้ทำในสิ่งที่บอกก็ได้ก็คือแล้วแต่เราละกันเนาะ พลังงานมันขึ้นคำว่าถ่ายทอดวิชามันแปลว่าอ่านหนังสือให้กับคนพิการตาบอดฟังก็ได้หรือบริจาคหนังสือก็ได้หรืออะไรอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กยากไร้นะคะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนนะคะการศึกษาเล่าเรียนต่างๆยิ่งดีไพ่ขึ้นสิริมงคลอาจจะแปลว่าถ้าที่แบบ ที่วัดนะคะมีงานพิธีมงคลอะไรต่างๆไม่ใช่พิธีมงคลสิเป็นงานมงคล <laughs> นะคะเป็นงานที่จริงๆสามารถเป็นพิธีมงคลได้นะเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าเพื่อนของเรามีใครแต่งงานเนี่ยก็อาจรวมซองไปอะไรเงี้ยช่วยเหลือเข้าไปก็ได้นะคะส่งเสริมความรักส่งเสริมความรักของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็ทำบุญอะไรที่แบบเป็นเหมือนบางคนอาจจะมีงานพิเนี่ยงานเป็นสิริมงคลขึ้นบ้านใหม่อันนี้เป็นต้นนะอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องการไปร่วมงานที่ตามวัดต่างๆก็ได้จริงๆกิ่งฟ้าไม่ได้โฟกัสนะคุณต้องทำบุญที่วัดทำบุญกับอะไรทำได้หมดค่ะกับคนยากไร้กับน้องหมาน้องแมวมูลนิธิช้างทำได้หมดเลยอะไรที่เป็นเรียกว่าบุญกุศลทำได้หมดเลยค่ะยิ่งดีนะคะแต่จริงๆอ่ะจริงๆไพ่ขึ้นแบบเนี้ยถ่ายทอดวิชามีหนังสือขึ้นมาแปลว่าการสวดมนต์ได้ด้วยนะคะการสวดมนต์แปะไว้แล้วด้านล่างเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านนะคะแล้วก็ ในเรื่องการกรวดน้ำก็หาได้ใน Google นะคะส่วนอื่นๆนะคะก็อยู่ที่การปฏิบัติดีของเราอะค่ะอยู่ที่จิตของเราถ้าเราทำสิ่งที่ดีอะค่ะมันก็จะเกิดบังเกิดพลังงานด้านดีๆเข้ามาหาตัวเราเหมือนพลังงานจักรวาลก็จะส่งสิ่งดีๆมาหาตัวเราเหมือน law of attraction นะคะกฎของแรงดึงดูดทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า เป็นการที่เหมือนเรามีความสุขจากภายในอะค่ะ แล้วก็ถ้าเรามีพลังงานด้านบวกส่งต่อพลังงานด้านบวกให้กับผู้อื่นมันก็จะยิ่งดีไม่ใช่รับอย่างเดียว ต้องรู้จักการให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยิ่งให้เรายิ่งได้มันเป็นเรื่องจริง แต่หนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าอยากจะบอกก็คือ ถ้าตัวคุณนะคะ ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับขอเพิ่มอีกนิดเนาะถ้ามันมีนะ เป็น เหมือนเตาเผาศพอะค่ะ หมายถึงว่าเมรุอะไรพวกเนี้ยที่วัดอะถ้าเราร่วมบุญ ถ้ามีที่ไหนทำถ้าหาได้นะ ร่วมบุญไป 1 บาทก็คือบุญนะ ถ้าเราทำด้วยใจสูงมันจะยิ่งดี คือพลังงานอยู่ดีมันแวบเข้ามาในหัวกิ่งฟ้าก็เลยอยากแบบอยากบอกเฉยๆ จะทำไม่ทำก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยๆนะคะ ในกรณีบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิอยากหากิจกรรมอย่างอื่นทำได้เลยนะคะ อย่างเช่นวาดรูปอ่านหนังสืออยู่กับธรรมชาติ social detox บ้างอะไรอย่างเงี้ย ฟังเพลงปรับสมาธิมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ลองหา way ของตัวเองให้เจอละกันนะคะ เอาเป็นว่าขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ทั้งกายและใจนะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ ก็ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจใน YouTube ได้ หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ